สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันในช่วงเย็นๆนะครับ อากาศเริ่ม แปรปรวนนะครับ เริ่มจะเข้าหน้าฝนนะครับ ที่ผ่านมาเราก็โดน พายุฤดูร้อนนะครับ เข้ามากล้วยล้มพอสมควรนะครับ คือต้นที่เรา มันยังไม่มีเครือนะครับ มันก็เลยโดนพายุ พัดล้ม นะครับ ส่วนที่มีเครือแล้วเนี่ย มันก็มี โยกบ้างนะครับ เราก็ขยับเข้ามาย้ำใหม่ ไม่แน่ใจว่า จะกระทบรากพอสมควรหรือเปล่า นะครับ แต่ว่า ก็ถามว่ามันก็น่าจะ คงอยู่นะครับ เพราะผ่านมาอาทิตย์อยู่เนี่ย รูปทรงมันก็ เหมือนแม้มันจะปิดเบี้ยวไปหน่อยหนึ่งแต่ว่ามันก็โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เรากลับมาดูเรื่องของการตลาด ว่า เราจะปลูกกล้วย ชนิดไหนดีนะครับ สิ่งแรกนะครับ สิ่งแรกที่เราอยากคุยก็คือ ถ้าเราชอบกินกล้วยชนิดไหน นะครับ เราก็ปลูกกล้วยชนิดนั้นนะครับ ตามศาสตร์พระราชาเลยครับ ตามรอยพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 เลยครับ คืออยากกินสิ่งไหนก็ ปลูกสิ่งนั้นนะครับ อยากกินสิ่งไหนก็ปลูกสิ่งนั้น อันนี้ กลับมามองดูว่า กล้วยที่เราปลูกเนี่ย ถ้าเราชอบกินกล้วยชนิดไหน ก็ ปลูกกล้วยชนิดนั้นเอาไว้กิน อันนี้คือปลูกไว้กินนะครับ อันนี้สอง ถ้าจะปลูกนะครับ ถ้าจะปลูกแบบ เอาไป เป็นเอาไปขายอะครับ เอาไปขาย ถ้าจะปลูกเอาไปขาย จะปลูกกล้วยชนิดไหนดีนะครับ ถ้า เปรียบเทียบกัน 3 ชนิดกล้วยนะครับ 3 ชนิดกล้วย ก็ กล้วยชนิดแรกก่อนนะครับ กล้วยชนิดแรกก็คือกล้วยของกล้วยน้ำว้า นะครับ กล้วยน้ำว้าเนี่ย คือทุกบ้านเนี่ยปลูกหมด นะครับ ฉะนั้น ปัญหาของมันก็คือ เราปลูกแล้วเราจะไปขายใคร นะครับ ปลูกแล้วกินแล้ว ถ้าเราปลูกเยอะๆ เหลือ แบ่งให้คนอื่นเขา เราก็ คือพูดถึงแล้วเนี่ย ถ้าปลูกไว้กินเองเนี่ย ก็โอเคครับ แค่กอสองกอก็พอแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าปลูกสัก 10-20 กออย่างเงี้ยครับ เหลือแล้ว เรากินเองกินไม่หมดแล้วเนี่ย แบ่งแล้วเนี่ย พอจะเอาไปจำหน่ายเนี่ย คือราคามัน ไม่ค่อยดีครับ ในตลาดตอนนี้กล้วยน้ำว้าเนี่ยก็ตกประมาณ 10 บาท กับการปลูก ระยะเวลาปลูกเนี่ย ก็พอกันนะครับ 9 8 9 เดือนปีหนึ่งอะครับของกล้วยน้ำว้าน่าจะได้กินผล ส่วน อย่างชนิดที่2ก็คือ เอานี้ชนิดแรกเนี่ยกล้วยน้ำว้าเนี่ย ถ้าขายเนี่ย ขายได้ประมาณหวีละ10 บาท นะครับ กล้วยสุกแล้วระบมแล้วเนี่ยครับ ขายได้ประมาณหวีละ10 บาท เครือหนึ่งก็ได้ประมาณ 7-8 หวี 9 หวีนะครับ 9 หวีก็ประมาณ 90 ไม่เกิน100 10 หวีนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับ10 หวีนี่ก็ได้ประมาณ100นี่มันอาจจะเป็นพวกหวีตีนเต่าพวกนี้มันก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ราคาไม่เกิน10 บาทนะครับเวลาสุกแล้ว เวลาขาย นี่ที่2เป็นกล้วย หอมกล้วยหอมทองต่างๆนะครับตระกูลกล้วยหอมทองต่างๆระยะเวลาปลูกพอๆกับกล้วยน้ำว้าอาจจะสูงกว่านิดนึงแต่การดูแลต้องดูแลพอสมควร นะครับ นั้นเรื่องของ แต่ราคากล้วยหอม ราคาจะสูงนะครับกล้วยหอมราคาจะสูงหวีหนึ่ง 50-60 บาทขึ้นไปนะครับ 50-60 บาทขึ้นไปคราวนี้ ถ้าบ่มสุกแล้วเนี่ย ก็น่าจะประมาณ50 บาทขึ้นไป นะครับหวีใหญ่ๆนะครับลูกสวยๆแต่ปัญหาของมันก็คือ เราจะไปขายให้ใครแค่นั้นแหละ <laughs> ปัญหาของมันก็คือเราจะไปขายให้ใครในเมื่อราคามันค่อนข้างสูง ถ้าจะทำเป็นธุรกิจถ้าจะทำเป็นเกษตร แบบ ฟาร์มใหญ่เกษตรฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยแปลงใหญ่เนี่ยก็ควรจะต้องหาตลาดก่อนนะครับ กล้วยหอมนะครับสำหรับกล้วยหอมแต่ถ้าปลูกไว้ทานเอง ก็ ปลูกไว้ทานเองเนี่ยไม่มีปัญหาปลูกไว้กอสองกอ ก็เราทานเองแล้วไว้ใช้งานเองเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไร ที่สามเป็นชนิดกล้วยของกล้วยเล็บมือนางที่ผมแนะนำให้ปลูก นะครับกล้วยเล็บมือนางเนี่ย ไอ้ตัวของกล้วยเล็บมือนางเนี่ย ปกติ มันไม่ค่อยมีคนปลูกยกเว้นในพื้นที่ของชุมพรนะครับแต่มีคนปลูกก็มีบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะมากในตลาดเนี่ยอาจจะในตลาดนัดเวลาเราไปเดินเนี้ย เราอาจจะหากล้วยเล็บมือนางไม่เจอนะเราก็กล้วยเล็บมือนางไม่เจอ คราวนี้ กล้วยเล็บมือนางเนี่ยเวลาเราปลูกนะครับ เราปลูกไว้กินเองเนี่ยโอเค เหลือเนี่ย เราก็พอจำหน่ายได้ เหลือแล้วพอจำหน่ายได้ ราคากล้วยเนี่ย หวีละประมาณ 25 บาทนะครับ หวีใหญ่อย่างเงี้ย สามารถขายได้ 30 บาท ถามว่าเครือหนึ่งเนี่ย โอเค กล้วยหอมเนี่ย มีประมาณ 6-7 หวี หวีละประมาณ 50 บาท เอาตีสักประมาณ 6 หวี 6 5 30 ก็ 300 นะครับ ส่วนกล้วยเล็บมือนางเนี่ย มีประมาณ 8 หวี 9 หวี 8 หวี น้อยสุดก็ประมาณ 8 หวี 8 หวี หวีละ เอาผมตีสักประมาณ 25 บาทนะครับ 8 5 40 8 2 16 ก็ประมาณ 100 กว่าบาท ถามว่าไอ้เจ้านี่100 กว่าบาท ไอ้เนี้ยมันจะราคาสูงกว่า กล้วยเล็บมือนางไอ้โทษทีมันจะราคาสูงกว่ากล้วยน้ำว้าถูกไหมครับแต่ราคามันจะถูกกว่าแต่จำนวนหวีเนี่ยมันจะเยอะกว่า จำนวนหวีมันจะเยอะกว่าไอ้กล้วยหอม แต่ราคามันจะถูกกว่าลักษณะต่างๆที่ถ้าเราไปขายสมมุติในตลาดบ้านเราในตลาดชุมชนเนี่ยตลาดกล้วยหอมเนี่ยมันราคาสูง ถ้าเราเอาตัวนี้เป็นตัวแทน ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอากล้วยเนี่ยเพื่อเอาไปขึ้นหิ้งนะครับส่วนใหญ่เพื่อไปขึ้นหิ้งกับ ถ้าเป็น คนที่เขาชอบอยู่แล้วเนี่ยเขารู้จักกล้วยเล็บมือนางอยู่แล้วเนี่ย ซึ่งทั่วไปเนี่ย คนไม่ค่อยรู้จักกล้วยเล็บมือนางนะครับคนไม่ค่อยรู้จักกล้วยเล็บมือนาง ผมตอนแรกที่ผมเอามา ปลูกแล้วก็ลองเอาไปให้เขารับประทานดูนะครับ เอาลองไปให้เขารับประทานดูเนี่ยเขาก็ชอบนะครับเพราะรสชาติมันอร่อยนะครับ อร่อยผมว่ามันมีความรู้สึกว่ามัน อร่อยมันหอม อร่อยกว่ากล้วยหอมนะครับกล้วยหอมมากินแล้วมัน มีความรู้สึกว่าลูกแรกเนี่ยมันจะโอเคพอลูกต่อไปมันไม่ลูกต่อไปอ่ะมันไม่ค่อย มันเหมือนมันเลี่ยนๆนะครับเหมือนกับกล้วยน้ำว้าแต่เนี้ยกินได้ตลอดครับกินได้เรื่อยๆ กล้วยไข่ก็เหมือนกัน แต่กล้วยไข่เนี่ย กล้วยไข่เนี่ยผมไม่เอามาเปรียบเทียบเพราะว่ากล้วยไข่เนี่ยมันปลูกค่อนข้างยากนะครับปลูกค่อนข้างยากในพื้นที่บ้านเราแต่ผมยังไม่ได้ทดลองปลูกอย่างชัดเจนนะครับว่ามันโอเคไหมแต่ตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบ3กล้วยแล้วเนี่ย ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ลองมาหันมาดูว่าไอ้ตัวของกล้วยเล็บมือนางเนี่ยน่าจะเป็น ทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับนอกจากเราจะปลูกไว้กินเองแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะปลูกเอาไว้จำหน่ายได้นะครับ เราสามารถที่จะปลูกเอาไว้เพื่อบ่มจำหน่ายได้ นั้น มองภาพให้เห็นเลยนะครับว่า กล้วยทั้ง 3 อย่างว่าเราควรจะปลูกกล้วยชนิดไหนนะครับ ปลูกแล้วไว้ทานเองด้วย แล้วก็ แบ่งที่เหลือก็แบ่งให้คนอื่นรับประทานนะครับ แล้วก็ ถ้าเหลือจากการแบ่งให้คนอื่นรับประทาน เราก็สามารถที่จะเอาไว้จำหน่ายได้ นะครับ พอไว้จำหน่ายได้เนี่ย มันก็จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่เราควรจะ ที่ผมแนะนำนะครับ ที่สวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างอ่ะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยปลูกกัน เพราะว่าระยะเวลาปลูกเนี่ยตัวของมันเนี่ยประมาณ 8 เดือนถูกไหมครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยประมาณ 8 เดือน แล้วก็รวมแล้วเนี่ย ก็ประมาณสัก ประมาณปีหนึ่งนะครับ ประมาณปีหนึ่ง 8 9 10 ประมาณ 10 เดือนอะครับ ประมาณ 10 เดือนเนี่ยมันสามารถที่จะ เอาไปจำหน่ายได้ มันสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ นะครับ มันสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ อันนี้ถ้ามองภาพแล้วเนี่ย เราที่ผมแนะนำให้ปลูกอะเพราะว่า พอมันมีคนมีตลาดรองรับนะครับนั้นจะปลูกอะไรอะครับ ก็อยากให้มีตลาดรองรับก่อน ถ้าไม่มีตลาดรองรับเราปลูกไปแล้วเนี่ย มันก็ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ ไม่มีประโยชน์นะครับ เหมือนกล้วยอะครับ กล้วยน้ำว้าผมปลูกเอาไว้เนี่ย แจกอย่างเดียว ขายไม่ได้เลย <laughs> แจกอย่างเดียวมีไว้สำหรับแจกอย่างเดียว ฉะนั้นก็เลยมองว่าถ้าเป็นกล้วยเล็บมือนางเนี่ย มันจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราสามารถที่จะ รับประทาน นะครับ ปลูกแล้วก็ปลูกทุกอย่างที่เราชอบนะครับ แล้วก็ไว้รับประทาน โอเคครับ เดี๋ยวนี้เราต้องมูฟละเพราะว่า ฝนตก สวัสดีครับ